อ๋อ ปลานิลเนาะปล่อยคือปลานิลหยังนี่ บ่ เอายากขนาดนั้นบ่เนาะปลานิลนี่
หลัง
รับเก็บตายไว้
แห้งพร้อมไหม
แม่เบิ่งอันคือบ่แห้งแบบอันนี้เฮางมแห้งเห็นไหม
เออ
คือกันกับปลาบูปลาบูก็ว่าแม่เบิ่งคือถือบู
มีปลาบูบ่
อุ้มอยู่
ว้ายเดี๋ยวว่ามันดับเดี๋ยวมันนั่นโทษกับเพื่อนอยู่ช้าซะน่ะ ว้ายมันบ่ดับ
ตัวซ้ำแขนเขาขายโลละเจ็ดร้อยบ่นี่
ปลาบูบ่
เออ
เออเนื้อมันหลายเนาะ
เขาขายโลละเจ็ดร้อยตัวคัน คันตัวละซ้ำแขน หึ โอ้ร้านอาหารน่ะตัวหนึงเป็นตัวเป็นพันตัวซ้ำแขน เฮ้ยก็
เลี้ยงน้ำมันไข่หรือปลาบู
หึ
เลี้ยงน้ำมันวะ
แม่นอยู่มันกินปลาหน่อย
มันกินหมู
มันปลาหน่อยมันกินปลาหน่อยได้ปลาบู โอ้ย
ถ่ายรูปแล้วจะกินเกิดจากน้ำใดลูก
บุระปลานี่นี่ก็ อ๋อ ว่าได้เผาอยู่ตัวนี้ เนี่ย มันก็มีอยู่ปลาน่ะ
นี่มันรวม
โอ้
น้ำมันขึ้นยังไง ว่ามันขึ้นลอยขึ้นแน่
เดี๋ยวเนี่ยเอานี่ใส่น้ำเลยนี่มือมือ อู้นี่สิได้ก้อยใส่หมูแดง ตรงนี้ล่ะ
โอ้ยปลาต้องแล้วนี่
จะหุ่นจะ
บ่
เนาะ ลาบเหนียวจักบาทอยู่แล้ว มันได้คนปลาตอง
ต้องมันไหลอยู่เลย
หลายอยู่ เห็นมันอันนี้แก้วอยู่มันทำให้นี่นี่นี่
ผมหัวควายเด้ออย่าไปเหยียบแห้งเด้อนั่นน่ะ
อืม หวานน่ะ
ใบใหม่หลายอยู่ไหม
เออเที่ยง
บ่
พี่ไก่ได้ตึกบ่
บุน่ะมาอีกแล้วโอ้
ปลาขาวอีไข่พี่น้อง
นี่นะผู้ใดก้อยก้อยผู้ดี นี่ก้อยใส่หมูแดงเลย
ตึกย้อนปลา
นั่น มัน
ขาว
มีแหอยู่บ่หามันคือบัดบัดบัดอยู่น่ะ
อังสิทาตึกสงกรานต์ผัดว่าน้ำมันขอดแห้งก็เลยมันได้ตึกก่อน ไปถ่ายหมูโตมาโอ้ย น้ำมันขอดแห้งหมูก็สิกินเบิดเลยเป็นปี
นิดหน่อยใช่ไหมนี่หมดยามเลย
โทรไปแล้วเพิ่นมานอนนี่ก็จะขึ้นมาบ่ได้มาช่วย
โอ้
ขึ้นมาแต่เพิ่นไป คืนเดียว
อืม
นอนก็นอนตัว
ไอติม ฮะกินอยู่บ่ ฮะ ว่าบ่ได้ถือเงินมานำบัดนี่ เอาอยู่ เอ้ยเดี๋ยว
จะได้
เอาเด็กหน่อยเอาอยู่
ไป
ไปเอาไป
เอา
ไปเอามาพ่อใหญ่มามีจักแทงตัดมาเลยพ่อใหญ่
เขาตัดมาแล้วครับ
จักแทง ตัดมา
แท่งละสิบครับ
แทงละสิบ
มาให้เล็กน้อยนะ
เอาแต่เล็กหน่อย เอาจักสีแทงครับ โอ้เจ้าขี้ เจ้าขี้ก็ไปเก็บเงินบ้านหลังนั้นเด้อไปถึงเงินมานำนั่นหลังคาสีแดงน่ะ เออนั่นว่าเขาไปเก็บบ่รถ